ต่อยอดอาหารเช้าค่ะ หมูกรอบเมื่อวาน มากินกับโรตีแป้งจี่ มื้อเช้า <laughs> เดี๋ยวหนังนี่ต้องไปทอดกรอบ <laughs> นี่ค่ะ นี่ของย่า ก็ได้อีก3แผ่น ให้น้องกาย2แผ่น โอ้โห สมบัติฉัน นี่เราก็จะ ทอดหนังหมูกรอบ นี่ของน้องกายอีกชิ้นหนึ่ง หมูกรอบ ทำมือเดียวแล้วก็ อีกข้างบางครั้งก็เมื่อคืนก็ไม่เห็นชัดเลย <laughs> ตลกดีเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะม้วนค่ะ ม้วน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  นี่ค่ะ เอาใสๆ ไหนดูซิอร่อยไหม ลืมไม่ได้คลิป ไหนดูซิ
ใหญ่ <laughs> ใหญ่
ไม่เห็น ไม่เห็น
เปิดไปก็ได้นะ
โอ้ดำดีค่ะ หมูกรอบ <laughs> กรอบไหม เออ ต้องทำแบบนี้ แล้วก็ไอ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับมื้อเช้า เดี๋ยวมื้อสายก็มีอีก อาเข้ามา ทำแกงไก่ ทำโรตี